ค่ะผอ
สวัสดีครับ คุณวุฒิอูครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวกับผมได้ไหมครับ
แล้วคุณนพนภาไม่ว่าอะไรเหรือคะ
ไม่ครับ คุณอย่าพูดถึงเขาอีกเลยครับ เพราะผมคิดถึงแต่คุณครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ผอค่ะ วันไหนคะ
ครับ ไปเที่ยวทะเลกับผมนะครับ ใช่ครับ วันเสาร์นี้ครับ เดี๋ยวผมไปรับที่เดิมนะครับ ครับ
ฉันว่าตรงนี้ย้ายไปตรงนี้น่าจะเหมาะกว่านะ
ไม่จริงอ่ะฉันว่าดีกว่า
เหรอฉันว่าตรงนี้คนมันเยอะน่าจะดีกว่านะ
อ๋อ
นี่ทุกคนได้ไหมเหรอ
พวกเราจะไปเที่ยวไหนกันดีอ่ะ
ทุกคนครับ ผมคิดนะครับ อยากไปซานฟรานซิสโกนะครับ
โอ้ยไกลไปอ่ะ
งั้นไปเขาใหญ่ก็ได้ครับ
ไปปัตตานีนะไม่ต้องยิง
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เบื่อแล้วไปมาหลายรอบแล้ว
หลายรอบ
เราน่าจะไปเที่ยวทะเลกันดีไหมคะ
ทะเลทะเล ทะเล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  ฉันไม่อยากไป
ไปก็ดีนะ
พวกเราก็ดีเหมือนกันนะ
ร้อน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 
ใช่
แล้วเราจะไปที่ไหนกันอ่ะ
นกว่าเราน่าจะไปเที่ยวเกาะสมุยอะไรแบบนี้ จะได้ไปเที่ยวภาคใต้ไง
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้ทุกคนต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจเมื่อชวนผม
ทุกคนคิดว่าไงคะ
สมุยเหรอแกว่าไงกันอ่ะ
ก็โอนะ
ก็ดีอยู่
ผมว่าดีที่สุดเลยนะครับ เพราะมันเป็นเกาะ
เกาะอกอ่ะ
เปล่าครับ เกาะผู้ชายครับ
แหม
โอ้
มันน้อยๆหน่อยเถอะ
พวกคุณจะแกล้งผมเหรอ
น่าเกลียดอะพวกแก
ใช่
ตกลงไปสมุยกันใช่ปะ
โอเค
โอเคนะ
ได้
ไปไปขอบคุณครับ
จ้ะ
โอเค งั้นทุกคนตกลงตามนี้
ตกลงตามนี้นะตกลงตามนี้แล้วกันโอเค
สวัสดีค่ะคุณนภา วันหยุดนี้ไม่ทราบว่าคุณนภามีแผนจะไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มี คุณมีอะไรหรือเปล่า
คือ พอดีนกทราบมาว่า วันหยุดนี้ผอจะไปเที่ยวกับพี่มุกหู2 ต่อ 2ค่ะที่สมุย
ใจไม่บอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนกเข้าใจความรู้สึกของคุณนพภาดี
เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีค่ะข่าวด่วนเกิดแผ่นดินไหว 9.99 ริกเตอร์นอกชายฝั่งเม็กซิโก มันรุนแรงและน่ากลัวมากเลยแฮะ
มันเสียวมันโยงไปเม็ดเลย
ค่ะ ไปติดตามภาพสดจาก กล้องกันเลยค่ะ
ไปเล่กันไหม
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้เกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเม็กซิโกนะคะเราไปสอบถามคนแถวนี้กันเลยค่ะ คุณรู้สึกไงบ้างคะ
แผ่นดินไหวที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้อาคารบ้านเรือนหลายแห่งเสียหาย และนอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าแผ่นดินไหวดังกล่าวอาจทำให้เกิดคลื่นยักษ์วาซาบิ วาซาบิโกโบริ สึนามิ ถูกแล้ว และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับขอให้ทุกคนเตรียมตัวรับสถานการณ์ไว้ให้ดีนะครับ
ตอนนี้นะคะเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงมากเลยนะคะไม่
เฮ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะแอปนี้
ทุกคนทุกคนครับ
มีอะไรเหรอ
เมื่อกี้ พูดดีว่าเมื่อกี้ผมได้ข่าวมานะครับว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นรุนแรงมากเลยนะครับ
เฮ้ย
ที่ไหน
จริงเหรอ แล้วที่เราที่จะไปเที่ยวเกาะสมุยกันล่ะ ต้องยกเลิกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมต้องยกเลิกอ่ะ
ไม่ยกเลิกไม่ยกเลิก
ก็เดี๋ยวจะเกิดสึนามิไง
เฮ้ยแต่ว่าสึนามิมันต้องไหลใต้ทะเลไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดสึนามิจริงๆแล้วว่าต้องเตรียมการไว้บ้างนะ
แต่ทุกคนนะครับฟังผมก่อนนะครับ ที่ผมมาได้ยินมานี่คือเป็นข่าวลือนะครับ
อ้าว
แค่ข่าวลือ
เฮ้ยแต่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะใครจะรู้อ่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดจริงอันตรายนะ
แสดงว่าเราต้องเตรียมการอะไรให้พร้อมก่อนสิ
ใช่ใช่การป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขเสมอ
แต่ผมอยากไปนะครับ
งั้นไป
พวกเราก็อยากไปอ่ะ
โอเค
ไปกันเถอะ
นะ
ผอ.คะ
ครับ
ทริปวันหยุดนี้ถือว่าเราเลื่อนไปก่อนดีไหมคะ
ทำไมอะครับ
ผอ.ไม่รู้เหรอคะว่ามีแผ่นดินไหวขนาด 9.99 ริกเตอร์เกิดขึ้นและมันอาจจะทำให้เกิดสึนามิตามมานะคะ
ไร้สาระนะโอ้
มันไม่ไร้สาระเลยนะคะแต่ถ้าผอ.อยากไปก็ไปค่ะ
ว้าวเว้ย พอครับวันหยุดนี้ครับไปเที่ยวกับพวกผมไหมครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมไม่ว่างไปแล้วครับ
อย่างั้น
โอ้เสียดายจัง
ไม่เป็นไรครับค่อยโอกาสหน้านะ
ครับครับ โอ้ไม่น่าเลยเนาะ
โอ้ย
ที่จริงชวนผอ.ไปด้วยดีกว่า
ได้เป็นจังไง
เฮ้ยไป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 ทำงานไปทำงาน
ฉันจะทำงานค่ะ แพะ เมื่อไหร่แพะจะมาฉันรอเธอนานแล้วนะ
แน่
เอ้าแพะ
ใครน่ะ
ก็แพ้ไง
ฉันนพนภาไง
เธอนมน้ำแพ้
นพนภา
นมน้ำแพ้
นพนภา
โอเคนบนภาครับนบนภา
เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
ฉันจำเธอไม่ได้แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันไงฉันเมียเธอไง
โอ้ ฉันมีเมียด้วยเหรอ
ฮะเธอว่าไงนะ
ฉันมีเมียด้วยเหรอ
มีสินั่นไงลูกของเราว่าไงลูก
นี่ลูกของเราเหรอ
ใช่แล้วนี่แหละลูกของเรา
ทำไมลูกของเราเป็นอย่างนี้
น่ารักใช่ไหมล่ะ
สีขาไปแล้วอะ
เฮ้ยสวัสดีลูก เฮ้ยไปไหนลูกไปไหน
ลูกไปไหนลูก
ไหนลูก
เอ้ยอ๋อนพนภาผมมีเรื่องจะบอกคุณนะ
อ้าวว่าไง
วันหยุดนี้ผมขอตัวไปทำงานต่างประเทศก่อนนะ
ทำไมล่ะ
ผมต้องไปทำงานกับ คนคนหนึ่งนะ
เธอจะไปทำงานหรือเธอจะไป ความฝึกอย่างนั้นกันแน่
เธอหึงผมเหรอ
ไม่หรอก คนอย่างฉันจะไปหึงเธอทำไม
ถ้าไม่หึงผมก็ไปนะ
แล้วลูกเราล่ะ
ก็เธอดูแลไปสิให้นมลูกด้วยนะ ฉันไปละ
จริงเหรอ
บ๊ายบาย
เราไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้กันนานแล้วนะคะผอ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณมาเที่ยวบ่อยๆนะคุณครู
ค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ผมก็มีความสุขมากๆเหมือนกันครับ
เอาแดงเอาหนึ่งสองสาม ว้าวหายเลย เหม็นเค็มมากอ่ะ
โอ้
เหม็นเค็มมากอ่ะ ได้ยัง พอแล้วเอาแกไป ไปลงทะเลกันเลย
เฮ้ยมาครบกันทุกคนแล้วยังอ่ะ
ครบแล้ว
จริงเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
อ่ะ
รัชนกเหรอ
โทษตาโทษแอม
โทร
เต็มยศหมดแล้วนี่
โทรสิโทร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  ใช่ จะพ่อมา
ฮัลโหล นกเหรอ เธอ เขานั่นอะไรมาทำอะไรรู้ไหม เธอมาช้า ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
บอกให้รีบๆมาสิ
รีบมาสิ
เพื่อนเขามาคบกันหมด
ได้5 นาที เปลี่ยนใจละฉันให้1 นาที ถ้าเธอมาช้าฉันจะฆ่าเธอ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ไหน
แล้วพวกนั้นอยู่ไหนกันอ่ะ
นกไหม หน้าตาคุ้นๆจังนกเหรอ
แล้วใครเดินมาด้วย
หรือว่า คุณนพภาไหม
เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ
จริงด้วย
เฮ้ยจริงว่ะ
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบทักแกเปล่าวะ
เราต้องไปสวัสดี นั่นไงเขารออยู่ตรงนั้น
อ๋อโอเค
เอา เดินช้าจริง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณนพภามาได้ไงคะ
เดินมามั้ง นั่งรถมาสิ
โอ้โถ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  คุณไม่มาช้ากว่านี้ก็ได้นะคะ
ต้องขอโทษนะคะทุกคนพอดีรถมันติดนิดหน่อย
ดีนะที่รถติด
ไม่เป็นไรหรอกนะมาแล้วก็ดีแล้วงั้นเราไปทะเลกันเลยดีกว่า
ไป ไป
คุณนกครับไปด้วยกันไหมครับ
ไม่อ่ะเดี๋ยวฟิวฉันเสีย
ไม่เป็นไร
ฉันไปเลย
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am.
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยคุณนกได้ไงอ่ะ
ใช่แน่เลยอ่ะ
พอ
แน่เลยอ่ะ เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยเราไงอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่มีอะไรจริงๆ
ครับไหน
เราแค่จะไปดู วิวเลย
ไหนไหน
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่
คุณนพภา
เอ้าแพ้เธอมาได้ไงอ่ะเดินมาสิแล้วเธอไม่ขี่รถมาเหรอจะรักโลกนะอ๋อ รักโลกเหรอฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยใช่ฉันรักโลกมากเลย ไหนเธอบอกมาที่เธอมาทำงานไงนี่ไงงานของฉันงานอะไร เดี๋ยว
ไหนงาน
นี่ไง ไหนนี่แหละไหนนี่แหละ แล้วเนี่ย นี่คือคนที่มาทำงานกับฉันไงทำอะไรอ่ะเธอมาทำอะไรอ่ะ
หูเป็นเลขาของผอ
เลขาเลยเหรอ นี่เลขาใช่เหรอใช่เขาเป็นเลขาของฉันตัวดำเมี่ยมเลยเห็นไหม ใช่เธอดำมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าหูแบบนี้นะคะ
เธอควรจะทาครีมหน่อยนะ
หูเสียใจนะคะ
เธอมาทะเลนี่เธอไม่ดำไปกว่านี้เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขากลับไปเป่าผมสปาค่ะ
เหรอ ขัดผิวได้ไหมเธอ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำทะเลกำลังลดน่ะ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
รถเป็นสัญญาณว่าจะ
สึนามิเหรอ เฮ้ยดีเลย
ฉันก็เคยเห็นในทีวีเหมือนกันอ่ะว่าน้ำทะเลมันจะลดมากเลยอ่ะ
วิ่งสูงเถอะไป
วิ่งไปดีกว่า น้ำทะเลจะลดนะ แต่ผมก็ไม่หมดรักคุณนะ เหรอ ได้ แล้ว เออนะแล้วทำไมเราไม่วิ่งไปอ่ะ ไป
โอ้ย โชคดีมีเก้าอี้ด้วย
เพะเป็นยังไงบ้างอะเพะ โอ้ยเหนื่อย
คุณโน้ตเป็นยังไงบ้างคะ
สบายมากเลย
ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
พบได้ไหม โอ้ย พับไปแล้ว
ก็เป็นไร
ฉันเคยเห็นมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน มันเกิดอย่างรวดเร็วมาก ไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆน้ำก็ลดหายไป มีปลาเต็มไปหมด ปลาดิ้นอยู่บนบก
น่ากินไหม
แล้วมันก็มา เป็นคลื่นยักษ์6 ฟุต
มันมีหกเท้าเหรอ
บ้า
หกเท้า
ฉันจำได้อะว่าวันนั้น
วันที่
เตือนพวกเราอะ
ถ้าเราฟังเธอตอนนั้นนะ มันคงจะไม่เป็นอย่างนี้
แล้วเราก็จะได้เตือนผู้คนด้วย คงไม่เสียหายเยอะขนาดนี้หรอก
ใช่
เฮ้ยว่าแต่สึนามิมันเกิดขึ้นยังไงอ่ะ
ถูรู้สึนามิเกิดจาก ภูเขาไฟระเบิดใต้ท้องทะเลสึนามิหมายถึง คลื่นท่าเรือ สึนามิจะเกิดสัญญาณเตือนนะมันจะแบบน้ำทะเลลดไงแบบน้ำทะเลจะลดแล้วก็พฤติกรรมของสัตว์น่ะมันจะอพยพ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบน้ำลดสัตว์อพยพแบบนี้แล้วก็วิ่งขึ้นภูเขาเลยนะถ้าไม่มีภูเขาก็ วิ่งเกาะมะพร้าวอะไรประมาณนี้
ขึ้นที่สูงก็ได้ดิ
นี่เราทำถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
จริงเลย
โชคดีนะที่เราเรียนมาน่ะ
ใช่
โอ้ยถ้าเราไม่รู้เราคงจะ ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้หรอก
เราคงอืดอยู่ในทะเลนะ
นี่ก็อืดแล้วนะ
<laughs>
เธอน่ะ
ฉันเศร้านะเธอพูดแบบนี้เนี่ย
หิวกันหรือเปล่า
หิวอ่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ
จะกินได้ไงอ่ะบนบกเต็มไปด้วยน้ำทะเล
ก็ปลา
เดี๋ยวมันก็ลดนะ
เรารอให้หน่วยกู้ภัยมาดีกว่า เดี๋ยวเขาคงรู้
เราช่วยเหลือตัวเองก่อนสิบ้าจริง
เหนื่อยแล้วนะ
เอาปลามาย่างกิน
ปลาตายเดี๋ยวเราไปเอามาย่างกินก็ดีนะ
คราวหลังนะถ้าจะไปเที่ยวไหนต้องเช็คให้ดีก่อน
ใช่
ว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างจะได้ป้องกันตัวได้
และควรศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยว่าถ้าเกิดแล้วเราต้องเตรียมการยังไงบ้างนะ
เราต้องเช็ครถด้วยไหม เช็คลมยาง ใช่ถ้าไม่มีลมเราไปไม่ได้นะ
ถ้าเราเช็คก่อนเราก็ อาจจะบางครั้งเราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้ถ้าเราไม่เช็คก่อนล่วงหน้า
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้เนี่ยบ้าจริง
โทรศัพท์ชั้นสี่รุ่นสวย ใครเห็นปะไอโฟน5น่ะ
โอเค
5S
อย่าเศร้ากันสิ เราไปหาที่ที่อยู่กันดีกว่าไป
ไป
ไป
บายนะ บายนะ
ไป
ลุกไม่รอดนะ
ไปเหรอไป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  ไปกลับบ้านไป
แพ้ เมื่อไหร่แพ้จะมา ฉันรอนานแล้วนะ
แม่ อย่าหัวเราะดิ
รัวๆเลยรัวๆเลย
ไปมึงไป